สวัสดีนะครับคุณผู้ฟังที่น่ารักของปริยวิทย์ทุกท่านครับ นิยายวายฟังฟินฟินกลับมาแล้วนะครับนำพานิยายวายเรื่อง แรกพบ หลงรักปักใจ ภาคอัคคี กลับมาอ่านให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันอีกเช่นเคยแล้วนะครับ วันนี้แรกพบหลงรักปักใจภาคอัคคี เสนอเป็นบทที่ 19 นะครับ บทที่ 19 ภาคอัคคี ตอนที่ 64 ของเรื่องที่มีชื่อตอนว่า ตัวละครที่หลุดออกมาจากนิยาย ก่อนจะไปฟังนิยายวายสนุกๆเรื่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องนิยายวายฟังฟินๆกันให้เยอะๆนะครับอ๋อแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือน รับการแจ้งเตือนจากช่องทุกการแจ้งเตือนทุกคลิปที่ปริยวิทย์นำมาลงให้ได้รับฟังกันด้วยนะครับหลังจากที่มัดมือชก ส่งอ้อยไปเข้าปากช้างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ก็มาถึงคิวของตัวเองบ้าง พอเอาเข้าจริง รู้สึกว่าตัวเองก็ป๊อตชิบหาย เพลิงเดินเข้ามาหยุดอยู่แถวหน้าห้องน้ำ จากนั้นเดินวนไปวนมาอยู่อย่างนั้น หลายต่อหลายรอบ จะว่าร้อนก็ร้อนแต่จิตใจข้างในมันร้อนรุ่มยิ่งกว่า ตอนนี้เม็ดเหงื่อที่หน้าผากเริ่มแตกพลั่กออกมาลามไปทั่วทั้งใบหน้า ไม่รู้ว่าตื่นเต้นหรือเกิดความรู้สึกอะไรขึ้นกับตัวของเขาเองกันแน่เสียงเปิดประตูห้องน้ำดังจนเจ้าตัวสะดุ้งเฮือก เอาไอ้เพลิง มึงมีอะไรอ่ะ เพลิงทำท่าเลิกลากเหมือนกับคนพูดอะไรไม่ถูก ซ้ำยังติดจะเคอะเขินแปลกๆ แต่อีกฝ่ายก็หาได้สังเกตอาการ หลงสวมชุดนอนสีชมพูหวาน เดินเช็ดผมลอยหน้าลอยตา ออกมาอย่างน่าเอ็นดู ก่อนจะนั่งลงบนเตียงนุ่มนิ่มที่กว้างเกือบ6 ฟุต ด้วยแววตาเป็นประกาย เตียงนี่ให้นอนได้กี่คนวะ ใหญ่ชิบหาย นอนกี่คนก็ได้แหละ อ้อ แล้วพี่กูล่ะ หลงทำท่าจะลุกขึ้นเพื่อมองหาพี่ชาย อย่างตามที่เขาสงสัย แต่เพลิงกลับยืนเผชิญหน้ากับเขา แล้วจ้องมองหน้าของเขาแปลกๆ มึงมีอะไรอ่ะ พี่มึงไปนอนกับน้องกูนะสิ เลยไล่ให้กูมานอนกับมึงเนี่ยแหละ วงเล็บ เพลิงพูดพร้อมกับเอานิ้วไขว้กันเอาไว้ข้างหลัง เอา งั้นเหรอ เฮียนะเฮีย ทิ้งกันได้ กูก็ไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่าเนี่ย แปลกที่ด้วย กูสิแปลกที่ หลงพูดพลางกอกตามองไปรอบห้องทันที พร้อมกับทำท่าขนลุก กูถึงได้มานอนเป็นเพื่อนมึงไง ปกติหลงจะต้องโวยวายเสียงดังหรืออะไรสักอย่างแล้ว แต่ครั้งนี้เขากลับเงียบกริบ พร้อมเริ่มขยับตัวเข้าไปใกล้เพลิงทีละนิด ในที่สุดก็คว้าหมับเข้าที่แขนของเพลิง ในขณะที่สายตาก็กวาดมองไปรอบๆไม่ยอมหยุด ทำไม กลัวหรือไง ก็ห้องมันกว้าง แถมเตียงก็ใหญ่ ถ้านอนคนเดียว น่ากลัวแย่ มันไม่มีอะไรหรอกนะ โง่หรือเปล่าเนี่ย ก็คนมันกลัว เกี่ยวอะไรกับโง่หรือฉลาดวะ ถ้ามึงกลัวนอนไม่หลับ ก็กลับไปนอนห้องตัวเองเลยไป หลงปล่อยมือออกจากแขนของเพลิงทันที ก่อนจะนั่งกอดอกแน่น เห็นหลงหน้าบูดบึ้ง อีกฝ่ายกลับพอใจนัก ไม่พูดไม่จา คลานขึ้นไปบนเตียงแล้วปิดไฟที่หัวเตียงทันที เฮ้ย ไอ้เพลิง นั่งบ่นอยู่ได้ จะนอนก็ไม่นอน มึงอะจะนอนไม่นอน นอนดิ นอนก็มา หลงทิ้งผ้าเช็ดตัวไปตั้งแต่ตอนไหนไม่รู้ รีบกระโดดขึ้นไปบนเตียงพร้อมกับห่มผ้าคลุมโปงทันที เพลิงหันไปมองเขาแล้วแอบยิ้มก่อนกระชากผ้าห่มนั้นออก อย่าไอ้เพลิง มันร้อน อย่า กูกลัว กลัวก็ขยับมานี่ กูจะกอดมึงไว้เอง กูเป็นเจ้าของบ้านผีที่ไหนมันไม่กล้าทำอะไรกูหรอก มา บ้าหรือไง ผู้ชายที่ไหนเขาจะนอนกอดกัน หลงพูดอ้อมแอมอยู่ในลำคอพร้อมกับก้มหน้างุด เรื่องนี้เพลิงเองก็ไม่โทษอีกฝ่ายหรอก ที่คิดอย่างนั้น เขาจึงตัดสินใจเป็นฝ่ายขยับเข้าไปหาหลงเองซะเลย กอดกัน ก็รู้กันแค่สองคนไง ไม่มีใครเห็นหรอก กลัวไม่ใช่เหรอ ตอนนี้ กูกลัวมึงมากกว่า เพลิงหลุดยิ้มมุมปากอย่างเอ็นดูในคำพูดของอีกฝ่าย ก่อนจะเอื้อมมือไปดึงตัว ของอีกฝ่ายเข้าไปสวมกอดไม่สนใจสายตาเจ้าของร่างบางนั้น พลางจุมพิตแผ่วเบาที่หน้าผากยังถือวิสาสะ จากนั้นรอยยิ้มของทั้งคู่ก็ผุดขึ้นมาพร้อมกัน ก่อนจะเคลิ้มหลับไป ในอ้อมกอดของกันและกัน ได้แค่นี้ ก็ดีเกินพอแล้ว อากาศเย็นในตอนเช้า บวกกับความเย็นจาก air condition ที่เปิดเอาไว้ทั้งคืน สร้างความไม่คุ้นชินให้กับหลานลู่หานสักเท่าไหร่ เดิมทีเขาจะต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาแล้ว แต่ทว่าเช้าวันนี้ ยังคงมีความอบอุ่นภายใต้ผ้าห่มผืนเดียวกัน รั้งให้ยังนอนอยู่บนเตียงไม่ยอมลุกออกไปฝึกปรือวิชาอย่างที่เขาเคยทำเป็นประจำทุกเช้าตรู่ตั้งแต่เริ่มมาอยู่ที่นี่ หลานอ๋องเปลยสายตามองดูเจ้าตัวต้วมเตี้ยมที่ขยับตัวยุกยิกอยู่ในอ้อมแขนแกร่งของเขาแล้ว ก็อดอมยิ้มไม่ได้ หลิน ไม่ได้อยากปลุก เพียงแค่อยากขานเรียกชื่อนี้ซ้ำๆให้หายคิดถึง ก่อนจะก้มลงสูดดมกลิ่นแก้มนิ่ม ด้วยปลายจมูกให้หนำใจอีกหลายครา ท่านอ๋อง ท่านอ๋องพะยะค่ะ ลานลู่หานทำเพียงแค่ยิ้มมุมปาก แล้วจึงสูดดมกลิ่นหอมจากแก้มนิ่ม สีชมพูระเรื่อ ไปเรื่อยๆอยู่อย่างนั้น กระหม่อมมีหลายเรื่องที่ต้องซักถาม ยังไม่หายคิดถึงเลย ท่านอ๋อง พะยะค่ะ แล้วหน้างองอของจางจือหลินก็เอาชนะหลานอ๋องผู้ยิ่งใหญ่ อย่างเขาได้อีกเช่นเคย มีอะไร อยากซักถามข้า เกลี้ยวกล่อมเงียบไปครู่ใหญ่ก่อนจะตัดสินใจถามคำถามแรกออกมา ที่ตำหนักเย่ชิง ตอนนี้ เป็นอย่างใดบ้างพะยะค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีสิ่งใดไม่เปลี่ยนแปลง นอกจากใจของข้า ที่มีให้แก่เจ้า แล้ว ไม่มีสิ่งใด เหมือนเดิมอีกต่อไปแล้ว เจ้ารู้แค่นี้ ก็เพียงพอแล้ว ลืมที่นั่นไปเสีย แต่ว่า ทั้งหนิงเอ๋อ ทั้งไปสวนซือ ทั้งป่าดอกท้อ ลุงฟูก็ด้วย ที่นั่น คือความทรงจำที่งดงามของกระหม่อม ที่นั่นนะ ลานลู่หานสวมกอดร่างบางที่สั่นเทาของอีกฝ่ายเอาไว้แน่น ดวงเนตรที่เริ่มสั่นระริก พลิ้มหลับลงพร้อมกับทอดถอนหายใจออกมา เสียงสะอื้นไห้ของเกลี้ยวกล่อมดังอู้อี้อยู่ในอกกว้างเป็นนานสองนาน จนในที่สุด ก็นึกบางอย่างออก จริงสิ ไว้ลุยหลาน ไม่ได้เป็นคนพาท่านอ๋องมาที่นี่หรอกหรือพะยะค่ะ แล้วเขา อยู่ที่ไหน เจ้ารู้ ในหนังสือนิยาย ในคัมภีร์ฉบับที่สอง กล่าวเอาไว้เช่นนั้น คัมภีร์ ใช่พะยะค่ะ คัมภีร์ ท่านอ๋องคือตัวละครที่หลุดออกมาจากนิยาย หรือ คัมภีร์เล่มที่สองพะยะค่ะ ตัวละคร จะพูดยังไงดีล่ะ เกลี้ยวกล่อมดีดตัวลุกขึ้นนั่งอย่างลืมตัว จากนั้นก็ถึงกับร้องเสียงหลง ก่อนจะล้มตัวลงนอนอย่างรวดเร็ว ก็เขา เพิ่งผ่านสมรภูมิรัก รถรักอำมหิตพิศวาสกับหลานลู่หานมาหมาดๆ อีกฝ่ายก็ได้แต่หัวเราะชอบใจ ถึงจะไม่ได้เสียงดังมากก็เถอะ ก็เล่นเอาแก้มสีแดงของเจ้าตัวต้วมเตี้ยม เปลี่ยนสีเป็นสีแดงกล่ำแดงคล้ำขึ้นมาเรื่อยๆ ทันทีทันใดเลยทีเดียว สิ่งที่จางจือหลินพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องตัวละครที่หลุดออกมาจากนิยาย หรือคัมภีร์นั้น เป็นเรื่องที่เหลือเชื่อก็จริง แต่วินาทีนี้ก็ไม่มีอะไรที่ยากเกินความเข้าใจได้อีกต่อไปแล้ว ทั้งเรื่องที่ทะลุมิติมา ทั้งเรื่องที่หลานลู่หานเป็นตัวละครที่หลุดออกมาจากนิยาย หรือแม้แต่เรื่องที่เกลี้ยวกล่อมเคยเข้าไปอยู่ในร่างของจางจือหลิน ทุกเรื่อง ล้วนแต่เกิดขึ้นมาแล้วทั้งสิ้น แล้วแค่เรื่องที่เว่ยลุ่ยหลานจะหายวับมาแล้วปรากฏตัวต่อหน้าต่อตานั้นทำไม จะเป็นไปไม่ได้กันเล่า ยอมรับว่าตอนแรกก็ตกใจแทบช็อกแต่แล้วก็ต้องพยายามทำใจยอมรับกับเรื่องที่เกิดขึ้นให้ได้ วงเล็บฝืนตัวเองไม่ให้ช็อกตายไปซะก่อน จากนั้นก็มานั่งกระพริบตาปริบๆมองใบหน้าที่คุ้นเคยของเว่ยลุ่ยหลานอยู่เป็นนานสองนาน จนในที่สุดจึงยอมรับได้ว่า เป็นเขาจริงๆ แม่ทัพเว่ย เมื่อไรเจ้าจะหยุดเรียกข้าว่าแม่ทัพเว่ยเสียที เป็นเจ้าจริงๆด้วย เว่ยลุ่ยหลาน ฮะ ใช่ ข้าเอง ทำไมลุ่ยหลานถึงมาในร่างของตัวเองได้ แล้วทำไมท่านอ๋องถึง มาอยู่ในร่างของไฟล่ะ กระหม่อมคิดถึงท่านอ๋อง กระหม่อม อยากกอดท่านอ๋อง ต้นประโยคนั้นอย่างตื่นเต้น เสียงดังลั่น แต่ปลายประโยคกลับแผ่วเบาลงเรื่อยๆ จนน่าใจหาย แม้แต่เว่ยลุ่ยหลานเองก็กลับถอนหายใจออกมา ก่อนจะอธิบาย คัมภีร์ 80,000 จักรวาล มีวิชา ที่เป็นวิชามาร รวมอยู่ในนั้นทั้งหมด 80,000 วิชา หนึ่งในนั้นคือวิชาขายวิญญาณ และวิชาขายร่าง เพื่อฝึกวิชาให้บรรลุถึงขั้นจอมมาร และเพื่อ ป้องกันธาตุไฟแตกสลาย ข้าจึงจำเป็นต้องใช้วิชาขายวิญญาณให้กับจอมมารทั้งหลาย เมื่อขายวิญญาณไปแล้ว วิญญาณ ก็จะแตกสลายไป วิญญาณ วิญญาณแตกสลาย ใช่ วิญญาณของข้าแตกสลายกลายเป็นไอมาร แผ่ซ่านหล่อเลี้ยงร่างกาย วิชาอยู่คนอยู่ ชั่วกับชั่วกัน แล้ว ท่านอ๋อง ข้าขายร่างไปแล้ว เลยต้องอาศัยร่างของผู้อื่นอยู่ เกลี้ยกล่อมแทบล้มทั้งยืน พลางทรุดตัวลงนั่งบนเตียง เรี่ยวแรงที่เหลืออยู่ก็ไม่พอให้ยืนอยู่ไหว หลานอ๋องรีบประคองร่างของอีกฝ่ายเอาไว้ พลางโอบกอดปลอบประโลมอย่างนุ่มนวล แล้วเขาล่ะ ทำไมเขาถึงได้ไปอยู่ในร่างของจางจือหลินได้ คำถามนี้เคยถามตัวเองซ้ำๆอยู่หลายครั้ง จึงคิดว่าลองถามจอมมารผู้ยิ่งใหญ่อย่างเว่ยลุ่ยหลานดู จะดีกว่า ถ้าอย่างนั้น จางจือหลินเขาก็ จือหลิน เขา ร่ายวิชาจิตอธิษฐาน วิชาจิตอธิษฐานเหรอ เกลี้ยวกาดเอียงคอรอฟังคำตอบอย่างใจจดใจจ่อ แต่คนที่ตอบตัดบทออกไป กลับเป็นหลานอ๋องแทน จือหลินเป็นคนเงียบขรึม ซ้ำแสดงออกไม่เก่ง เขาปรารถนาที่จะพูดและทำให้ได้อย่างที่ใจนึกคิด จึงร่ายวิชาจิตอธิษฐาน ปรารถนาให้ตน เป็นคนเช่นเจ้ามาอยู่ในร่างของเขา เว่ยลุ่ยหลานจึงรีบเอ่ยเสริมขึ้นมาอีกว่า ประจวบเหมาะกับที่ข้า ร่ายวิชาวิญญาณคืนร่าง เจ้าจึงได้เข้าไปอยู่ในร่างของเขา จางเจอหลิน เขารู้วิชา ในคัมภีร์ 80,000 จักรวาล ด้วยงั้นเหรอ จางจือหลิน รู้วิชาในคัมภีร์ 80,000 จักรวาลก็ไม่แปลก แต่เด็กคนนี้นี่สิ เด็กที่ชื่อไฟเนี่ย รู้จักวิชา ในคัมภีร์ 80,000 จักรวาลได้ยังไง นี่สิ แปลกยิ่งกว่า นั่นนะสิ เด็กที่ชื่อไฟเนี่ย รู้จักคัมภีร์ 80,000 จักรวาลได้ยังไง คัมภีร์ 80,000 จักรวาล มีอยู่แค่ในนิยายไม่ใช่เหรอ เกลี้ยวกล่อดพรึมพรำออกมาคนเดียว แต่ก็ไม่เบามากไป จนทำให้อีกทั้งสองคนที่เหลือได้ยินและคิดตามไปด้วย หลานลู่หานจึงหันควับไปทางน้องชายร่วมสาบานของตนทันที คัมภีร์นั่น ยังอยู่ที่เจ้าหรือไม่ แม่ทัพหนุ่มส่ายหน้าไปมาแผ่วเบา พร้อมกับบรรยากาศที่เงียบกริบ คัมภีร์ 80,000 จักรวาล ถ้าไม่มีจิตใจที่มุ่งมั่นและศรัทธาอันแรงกล้า อีกทั้งมีร่างกายที่เหมาะสมต่อการฝึกวิชามารโดยแท้จริงแล้ว ก็ไม่มีใครสามารถฝึกวิชาทั้ง 80,000 วิชา เพื่อให้บรรลุถึงขั้นจอมมารได้หรอก หลายคนที่ต้องตายเพราะธาตุไฟเข้าแทรก หรืออาจสูญเสียจินตานไปตลอดชีวิต คนพวกนั้นเสียจินตานกันมานักต่อนักแล้ว คัมภีร์นั้นอาจอยู่ในบ้านหลังนี้ ที่ห้องของไฟนี้ก็ได้ไง ข้าหาจนทั่วแล้ว หาจนทั่วแล้วเหรอ เฮ้ย แค่ได้ยินเว่ยลุ่ยหลานตอบแบบนั้น เกลี้ยวกล่อมถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ออกมา ความจริงแล้วคัมภีร์นั่นก็ไม่จำเป็นสำหรับข้านักหรอก เพราะข้าเองจำได้ทั้งหมดทุกตัวอักษรแล้ว ทั้ง 80,000 วิชาเนี่ยนะ ถูกต้องแล้ว ถามจริง คุณหนูคะ คุณหนู คุณท่านให้ขึ้นมาตามไปรับประทานอาหารเช้าค่ะ คุณเปริงกับคุณหลง รออยู่ที่โต๊ะอาหารแล้วเจ้าค่ะ เข้าใจแล้ว และแล้วบทสนทนาของพวกเขาก็สิ้นสุดลงในฉับพลัน จากนั้นเสียงท้องร้องจ๊อกจ๊อกของเกลี้ยวกล่อมก็ดังแทรกขึ้นมาในทันทีเลยเช่นกัน หลานลู่หานและเว่ยลุ่ยหลานจึงหัวเราะฟืดออกมาพร้อมกัน จางจือหลินก็คือจางจือหลินอยู่วันยันค่ำ หมายถึงจางจือหลินผู้วิปลาสหรอกนะ สายตาทุกคู่ของทุกคนที่นั่งอยู่ที่โต๊ะอาหาร มองมาที่อัคคีและเกลี้ยวกล่อมที่กำลังเดินลงมาจากชั้นสองแบบไม่กระพริบตาเลยสักครั้ง ตามมาด้วยเว่ยลุ่ยหลาน ที่เพียงแค่ชั่วพริบตาเดียวก็หายวับ มานั่งอยู่อีกฟากหนึ่งของโต๊ะอาหาร แบบไม่ต้องออกแรงอะไรให้เหนื่อยเลยสักนิด วงเล็บก็ไม่มีใครมองเห็นเขาสักหน่อย เกลี้ยวกล่อมออกจะดูเคอะเขิน แต่อัคคีก็มีใบหน้าเรียบนิ่งเหมือนอย่างเช่นเคย หลงที่นั่งอยู่ข้างกันกับเพลิง ยิ้มจนปากแทบฉีกเมื่อเห็นพี่ชายเดินลงมา เพราะเขาเองก็เกรงสุดๆเลยในตอนนี้ ก็มองดูอาหารที่อยู่บนโต๊ะสิ นึกว่าทำมาเลี้ยงทหารทั้งกองทัพเลย สำหรับคนที่ไม่เคยร่วมโต๊ะอาหารของบ้านอัครวัชรโยธินก็คงต้องตกตะลึงตาค้าง แต่สำหรับหลานลู่หานช่างเป็นเรื่องที่แสนธรรมดา เพราะอาหารที่อยู่บนโต๊ะของหลานอ๋อง ก็จะต้องมากมายประมาณนี้อยู่แล้ว เป็นยังไงบ้างครับพี่ มึงไม่ต้องถามมาก โดนไปแล้วหนึ่งดอกแต่เช้าเลย <laughs> อรรถพลเหลือบมองดูลูกชายแฝดคนละฝาที่กำลังแอบกระซิบกระซาบถามกัน ในระหว่างที่อัคคีกำลังนั่งลงที่เก้าอี้ แล้วก็อดแปลกใจไม่ได้ แต่ก็รู้สึกยินดีกับภาพที่เห็นเป็นที่สุด ยิ่งได้เห็นลูกชายคนเล็ก กลับมามีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะอีกครั้ง ก็ยิ่งยินดีขึ้นไปใหญ่ พลางหันไปส่งยิ้มให้กับคุณหญิงยานีศรีภรรยาให้ร่วมยินดีกับภาพที่เห็นนี้ด้วย ตั้งแต่ที่ลูกชายฟื้นขึ้นมาหลังจากการผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจครั้งนี้ ก็ดูเหมือนจะกลายเป็นคนละคน ดูเข้มแข็งขึ้น แข็งแรงขึ้น และโตขึ้นจนน่าตกใจ อย่างกับตัวละครที่หลุดออกมาจากนิยาย ยังไงอย่างนั้นเลย จบลงไปแล้วนะครับสำหรับนิยายวายเรื่อง แรกพบหลงรักปักใจภาคอัคคี ตอนที่ 64 บทที่ 19 ตัวละครที่หลุดออกมาจากนิยายนะครับ ยังมีปมอะไรอีกมากมายที่อยู่ในนิยายเรื่องนี้ที่ยังไม่เปิดเผยคัมภีร์ 80,000 จักรวาลนั้นอยู่ที่ใคร จางจือหลิน ที่มีแค่วิญญาณตอนนี้อยู่ที่ไหน และวิญญาณของไฟอยู่ที่ไหนกันนะ ถ้ามีวิญญาณคนอื่นมาเข้าที่ร่างของตัวเอง แล้ววิญญาณของเจ้าของร่างไปอยู่ที่ไหนนะ โปรดติดตามรับฟังได้ในตอนต่อไปในวันถัดไปนะครับ